สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ พี่ตีจะพามา ซึ่ง นะคะ ก็มีคนถามพี่ตีมานะคะว่า พืชผักนะคะ โดยเฉพาะผลไม้เนี่ยที่ปลูกไว้นะคะ ออกดอกนะคะ แล้วก็ร่วงหล่นตลอดเลยนะคะไม่มีลูกติดให้ทานนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะพี่ตีจะพามาทำ สูตรในการทำจุลิน ประโยชน์ในเรื่องของการสามารถทำให้ พืชผักของเรานี้นะคะ ติดดอกนะคะ ผลติดนะคะขั้วเหนียวนะคะ ไม่ทำให้พืชผักของเรานี้ เมื่อออกดอกแล้วหล่นร่วงนะคะ และที่สำคัญนะคะ นอกจากนี้นะคะยังมีสารพวกฟอสฟอรัสนะคะ แมกนีเซียมนะคะ ซึ่งสามารถช่วยในเรื่องของการสังเคราะห์แสงนะคะทำให้พืชผักของเรามีใบออกเป็นสีเขียวสวยสดนะคะ แล้วก็ ในเรื่องของขั้วเหนียวนะคะ ที่สำคัญก็คือช่วยในเรื่องของการบำรุง พวกต้นแล้วก็ใบได้ด้วยนะคะ ประโยชน์ดีมากๆเลยนะคะ ในการทำ อันนี้นะคะ พี่ตีจะพาทำนะคะ แล้วก็ พี่ตีจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ ประมาณ1หัวนะคะ แล้วก็ใช้น้ำเปล่านะคะ เตรียมมากับใส่ถังไว้แล้วนะคะ ใส่กระติกไว้แล้วนะคะ ก็ประมาณ2ลิตรนะคะ แล้วก็มี กากน้ำตาลนะคะ ประมาณลิตรครึ่งนะคะ แล้วก็มี EM ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ พี่ตีได้เตรียมไว้ครบทั้งหมดแล้วนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีกากน้ำตาลนะคะ ก็ควรแนะนำที่จะใช้เป็นน้ำตาลก็ได้นะคะ แล้วก็ส่วน EM ไม่มีนะคะ บางคนอาจจะใช้พอด2หรือไม่ก็ จุลินทรีย์หยวกกล้วยก็ได้นะคะ เป็นตัวช่วยนะคะ เป็นสารเร่งนะคะทำให้ ทำในวันนี้นะคะ ย่อยสลายได้เร็วขึ้นนะคะ ค่ะ เริ่มแรกนะคะ พี่ตีจะเริ่มหั่น อ๋อ พี่ตีเตรียมมีดมาแบบเล็กมากเลย แล้วก็หั่นย่อย ให้สามารถ นำมาใส่ในกระติกหรือขวดที่เราเตรียมไว้ได้นะคะ ที่จะทำเป็นน้ำหมักแล้วนะคะ บางคนก็เอาไปทำเป็นอาหาร ซึ่งคุณแม่พี่ตีนี้นะชอบเอามาทำเป็นอาหารซึ่งได้หลายเมนูเลย ทำเป็นอาหารที่มีรสชาติที่อร่อยแล้วนะคะ สามารถทำเป็นจุลินทรีย์ ได้ด้วยนะคะ ซึ่ง สูตรนี้นะคะใช้ได้ดีมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะกับ พวกผักพวกพริกอย่างนี้ก็ใช้ได้นะคะ ดีมากๆเลยนะคะ ใส่ได้หมดเลยนะคะ ดอกก็ใส่ เตียวใส่หมดเลย ค่ะหลังจากนั้นนะพี่ตีหั่น ปลีกล้วยนะคะ ใส่ลงไปใน ขวดเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งน้ำก็เติมไว้แล้วนะคะ ประมาณ2 ลิตรนะคะ หลังจากนั้นนะคะพี่ตีก็จะใส่ กากน้ำตาลนะคะ ประมาณลิตรครึ่งนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นพี่ตีก็จะเติม EM นะคะ เป็นสารตัวช่วยเร่งนะคะ ให้ ปลีกล้วยนะคะ ย่อยเร็วขึ้นนะคะ บางคนถ้าใครไม่มีนะคะ ไม่มี EM นะคะ สามารถใช้พอด2นะคะ หรือไม่ก็ น้ำหมักหน่อกล้วยนะคะ สามารถใช้ได้นะคะ เป็นตัวช่วยย่อยนะคะ วันนี้พี่ตีได้มาใหม่แล้วก็ยังไม่ได้แกะนะ พี่ตีจะเติมลงไปประมาณ2ฝานะคะ จะกะเอานะคะ ขึ้นอยู่ปริมาณแล้วแต่ใครนะคะ ใส่เยอะใส่น้อยไม่เป็นไรนะคะ พี่ตีก็กะปริมาณเอา อันนี้นะคะ หลังจากที่เราเปิดแล้วนะคะ ควรที่จะเก็บไว้ในที่ร่มนะคะ ก็ มีคลิปก่อนหน้านั้นนะพี่ตีได้ทำการ ทำ EM นะคะ โดยการขยายนะคะ EM ให้มีปริมาณที่มากขึ้นแล้วก็สามารถเก็บไว้ใช้นะคะ ซึ่งก่อนหน้านั้นนะพี่ตีเก็บไว้เยอะ แต่ว่ามีคลิปที่ผ่านมาพี่ตีเคยทำสูตรในการขยายหัวเชื้อ EM ไว้นะคะ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องซื้อบ่อยๆนะคะ ขยายไว้ใช้เองนะคะ ค่ะ หลังจากที่เติม EM ลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งหมดนะคะ เราก็ ทำการปิดฝานะคะ แล้วก็เขย่านะคะ เนี่ยค่ะ ค่ะ ก็ถ้าเข้ากันดีแล้วนะคะ เมื่อเราดูแล้วเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็นำไปตั้งไว้ในบริเวณที่ร่มนะคะ แล้วก็ ทุกวันนะคะ ต้องมาเขย่านะคะ แล้วก็เปิดคายแก๊สด้วยนะคะ แล้วก็ ครบ 14 วันนะคะ หมักทิ้งไว้ 14 วันนะคะ ก็สามารถใช้ได้นะคะ สูตรในการใช้นะคะ1ต่อ100นะคะ ก็คืออย่างเราใช้น้ำหมักหัวเชื้อตัวนี้นะคะ ในเรื่องของปริมาณการใช้นะคะ ก็จะใช้หัวเชื้อกับน้ำเปล่านะคะ ในการ รดราดหรือนำไปฉีดพ่นนะคะ1ต่อ100นะคะ สูตรนี้นะคะใช้ได้ดีจริงๆเลยนะคะ ก็ลองทำดูนะคะ สูตรในการทำ น้ำหมักปลีกล้วยก็ไม่ได้ยากนะคะ ง่ายๆเลยนะคะทำ เก็บไว้นะคะ สามารถเก็บไว้ประมาณ1ปีนะคะ1ปีนะคะ เก็บไว้ได้นานเลยนะคะ แต่ว่าควรจะเอาไปเก็บไว้ในที่ร่มนะคะ ในที่แห้งนะคะ ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ หวังว่าทุกคนคงจะนำไปใช้ให้เป็นประโยชน์นะคะ ก็พี่ตีใช้แล้วเกิดผลจริงๆนะคะ ได้ผลดีมากๆเลยนะคะนำไปฉีดพ่นพวกดอกไม้ก็ได้นะคะ ไม้ดอกไม้มงคลก็ได้นะคะ รวมทั้งพืชผักนะคะ แล้วก็ผลไม้ที่เราปลูกไว้นะคะ สามารถใช้ได้หมดเลยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้พี่ตีก็ขอจบคลิปก่อนละกันนะคะ หวังว่าทุกคนคงจะชอบนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะคะพี่ตีก็ฝากให้กดติดตามค่ะ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอที่ตีจะอัปโหลดให้ดูอยู่เรื่อยๆ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามกันค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ